สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาไปดูบ่อปลาช่อนนะครับ ที่เลี้ยงมา ได้ประมาณสักสองเดือนนะครับเป็นปลาช่อนที่ ตักมาจากในนาข้าวนะครับเป็นปลาลูกครอก ก็เลยเอามาอนุบาลนะครับประมาณสัก หลายพันอยู่ นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะนะครับเพราะว่าตั้งแต่เอามาเลี้ยงยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำยังไม่ได้ถ่ายน้ำยังไม่ได้ดูเลยว่าโตขนาดไหนนะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็เลยจะ เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับจะเอาน้ำเก่าออก แล้วก็จะดูขนาดของปลาด้วยนะครับว่าโตขนาดไหนแล้วตั้งแต่ สองเดือนมานี้นะครับก่อนอื่นก็จะ ล้างทำความสะอาดนะครับเอา เอาน้ำเก่าออกเปลี่ยนน้ำใหม่เข้าไปนะครับ นี่ตัวประมาณนี้นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะครับเพิ่งได้ประมาณนี้เองนะครับประมาณสักสองเซน นี่คือปลาช่อนนะครับลูกปลาช่อนที่เอามาเลี้ยง นะครับก็เหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะ น่าจะเป็นเรื่องของการกัดกินกันหรือว่าอาจจะตายก็ได้นะครับอาจจะตายในบ่อก็เลยทดลองเลี้ยงดูนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่เหลือนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับยังพอเห็นอยู่ในคลิป นะครับเป็นปลาช่อน เหลืออยู่ประมาณสักร้อยตัวได้นะครับก็น่าจะเป็นตัวที่แข็งแรงแล้วก็ตัวที่ไม่โดน อ่าด้วยเป็นตัวที่กินตัวอื่นเขาน่าจะประมาณนี้นะครับก็เลยรอดมานะครับก็จะเลี้ยงไปก็เลี้ยงแบบไหนครับที่ผ่านมาก็เลี้ยงโดยให้อาหารปลาดุกนี่แหละนะครับก็ให้อาหารปลาดุก โรยลงไปด้วยแล้วก็ใส่ พืชน้ำลงไปเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักตบชวาแต่ตอนนี้เอาออกไปนะครับเปลี่ยนน้ำก็เลยเอาออกไป นะครับเนี่ยฮะตัวขนาดนี้นะครับวันนี้ปลาช่อนที่จากท้องไร่ท้องนาของเรานะครับพอดีเจอก็เลยตัก นะครับมาลงบ่อไว้นะครับได้ประมาณสองเดือน กะว่าจะเลี้ยงไปจนโตนั่นแหละนะครับเลี้ยงไว้ในกระชังนี้จะเป็นยังไงจะทดลองเลี้ยงดู นะครับว่าปลาช่อนนะครับเขาจะเลี้ยงกันยังไงนะครับมันจะโตไหมนะครับเดี๋ยวจะทดลองเลี้ยงดูสำหรับคลิปนี้ก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนอกจากจะมีกบเรายังมีปลาช่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ